Well, I have we have thirty seconds, so just get yourself,
No, it's very dangerous.
get your hands going on the keyboard, get the buttons.
โยโย โยโย โย โยโยโย
Yo, yo,
I've been playing for the past three hours, so I'm cool.
yo, you're small. Yo, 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 you're short.
ค่อย ค่อยค่อยค่อย โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ผม Saiber กับเกม ARK Survival ครับผม เอาล่ะ เริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับ ไป วันนี้เราตั้งใจเล่นครับ ไม่ตายนะ ไม่ตายขอร้องนะฮะ ต้องชนะให้ได้ครับ ต้องชนะให้ได้ จริงจังเกมมิ่งครับ จริงจังเกมมิ่งครับผม เฮ้ย มีของตกอยู่ตรงนี้ด้วยป่ะ เข็มทิศ โอ้โห พระเจ้า ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ มีการโยนของเพื่อล่อคนอื่นด้วย เนื้อครับ ไปแล้วครับผม ที่เหลือเขาเอาคนอื่นเขาเอาไปหมดแล้วอะ ตอนนี้ยังไม่มีคนตายนะครับ อะไรอะ สงสัย หน้าทิ่มครับ เกิดการหน้าทิ่มมันเกิดขึ้น โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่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 ใจใจเย็น วิ่ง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  โอ้ยมันมันมันตามมาแล้วอะตอนนี้ stamina เราหมดครับ ไม่เห็นนะดิ เห็นไหมเห็นไหม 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 แม่งถือหอกมาครับ แอบก่อน บอกว่าจะมองไม่เห็นครับ ใช่ไหม ปุ่มเคดิ เอ้ย What? เฮ้ย เฮ้ย